เจริญพรเจริญพรบุญพารวยเนาะทีมงาน
ครับบุญว่ารวยครับผม
และทีมงานเนาะสุขุสุคนเนาะ
ครับผม
โอ้ว่าจังไดคือมาฮอดทางพี่เนาะทางฝั่งโขงเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ก็มาหาตามหาตัวเลขตัวบัวฝากต้อนพ่อพี่น้อง FC เฮานี่ล่ะ
ตัวเลขแล้ว
พอดีมาไทยร่างทรงเพิ่นวังหนึงหั่น ก็เลยลวงมาหาอาจารย์พี่ว่าอยู่ใกล้กันแล้วก็เลยลวงมาหาอาจารย์นำ
จ้ะ
เพราะว่าอาจารย์มาธุระตั้งอยู่เลย มาลวงมาหาอาจารย์มาขอตัวเลขตัวเบอร์ตัวเลขแนวทางตัวเนาะ
ตัวเลขก็ เคยมาหม่องที่เขาเจ้าส่งอยู่หั่นนะ
ครับผม
เคยมานอนอยู่ มานอนเนี่ยมานั่งเอาอยู่นี่ล่ะประจำอยู่แต่ก่อนก็ได้
ครับผม
มาอยู่นี่ล่ะประจำ มาแวะเอาอยู่นี่ล่ะ
ฮู้นำเพิ่นบ่ว่า เพิ่นถือมา10กว่างวดแล้วอาจารย์ฮู้นำเพิ่นบ่หม้องนี้
ก็ รู้สึกว่าก็พ่อคร่าวๆอยู่หั่นนะ
ได้ยินอยู่บ่อาจารย์
ได้ยินอยู่ได้ยินชื่อเสียงอยู่
โอ้ อืม
เขาเจ้าก็ถือมาเป็น10งวดพุ่นล่ะ
ครับผม
งวดบ่หันเขาเจ้าก็เข้าตัวไอ้89ตัวบ่หัน
งวด โอ้เขา89เลยบ่อาจารย์เขา
89
ตรงๆเลยบ่อาจารย์
แม่นเข้า89แต่ว่าผู้ส่งก็ให้ถูกอยู่
อืม
แล้วก็ให้ เลข14กลายเป็น64เฮาเบิ่งบ่อันนั้นน่ะนะว่าง่ายๆซะเพิ่นก็เขียนให้อยู่
โอ้ ครับผม
คล้ายๆเลขมันกลมๆมันหมุนไป
ระหว่างเลข 1กับเลข6มันหมุนไป เลขไทยแม่นบ่อาจารย์
แม่มันหมุนหัวสีอันใหญ่ๆแน่จักหน่อยจังซี่นะ
ครับผม ระหว่าง14กับ64นี่มันอันเดียวกันโลดดิกันเลขไทยนะครับผมบ่แม่นคันปิ้นหัวหนึงนี่มันสิเป็น6อาราบิกแม่นบ่ล่ะมันสิเป็นซั่น
อันเดียวกันเลยเนาะ จ้า
ครับ
โอ้แต่ว่าก็มานี่ก็ เคยมันนั่งอยู่หั่นนะ
ครับผม
อยู่แถวทั้งที่ล่ะ แต่ว่าก็เคยนิมิตอยู่
ครับ
นี่ล่ะก็เพิ่นก็ว่าอยู่นี่ล่ะเพิ่นผู้เพิ่นอยู่ภูมิอยู่นี่เพิ่นก็ว่า เพิ่นอยู่นี่ประมาณ3,090 ปีนี่ล่ะ
โหเพิ่นว่าจั่งซั่น
วางซั่นเด้
3,090 ปี
แม่น
มันแม่นเพิ่นให้เลขบ่ปู่
ก็จักแล้วอันนี้ก็บ่ คักใจเขาได้หรอก
ครับผม
หรือว่าจังได๋คนมีโชค
อืม
โอ้ยผมก็ว่ามันเพิ่นให้เลขคักๆแหล้วครับเนาะ
เนาะคันเป็นช่วงนี้เนาะ
ครับ
3,090 ปีนี่ติ
ครับ 3,090
แม่
เอาอัน
3,900
เมื่อวานนี่มี FC โทรมาหาผมเพิ่นว่าสิเข้ามาหาอาจารย์มาฮอดบ่
เอาเข้ามาแล้ว
เนาะ
เข้ามาแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
อืม
เขาเจ้า
แล้วเพิ่นมาเฮ็ดหยังน่ะเมื่อเฮ็ด
เขาเจ้าโอ้ยคันเว้ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวหลายจังซี่นะ
โอ้
เว้าง่ายๆคือว่าห
บ่แม่นเขาเจ้ามาเสริมดวงเสริมบารมี
มาเสริมดวงแล้วก็หมาเหี่ยวใส่
ห่วย
ไปใส่บาตรเพิ่นว่าไปใส่บาตรยามมื้อเช้า วันนี้คนก็หลายๆหมาก็มาเหี่ยวใส่เพิ่นเพิ่นว่าน่ะ
คนนั่งอยู่นี่หมามาเหี่ยวใส่
แม่น
ห่วย
อ้าว มาจั่งใดคือจังไรแท้น้อบัดนี้ครับอาจารย์
อ๋อก็ถึงข้าวซวยเนาะคันคนบ่ซวยอีหลีก็เพิ่นก็บ่เหี่ยวใส่
ช่วยดิ เออ
เนาะ
ดิหมาน่ะ
มาเหี่ยวใส่ดิ
ผมก็เคยได้ยินนี่ล่ะ
หมาเหี่ยว
บ่แต่ว่าผมก็เคยถูกอยู่หมาเหี่ยวใส่น่ะ
เออเออ
แต่กี้มักอุ้มหมาน้อยหมาน้อยมันเหี่ยวใส่น่ะ
ซ วยเบิดปีเดิ มันไปคั่นท้องมันบ่เนาะมันนักกะเนี่ยมันยังเหี่ยวใส่
เหี่ยวใส่ เอาไอ้หมาเหี่ยวใส่นี่ถือว่าช่วยบ่อาจารย์
แต่ว่าหั้น
ถือว่าช่วยทั้งปีล่ะครับ
หมายถึงหมาใหญ่มาแง่งขาเหี่ยวใส่เนี่ย
แม่นเราใส่บาตรเราบอกว่าเราใส่บาตรยามมื้อเช้ามื้อนี้คนก็ใส่นำกันหลายๆนี่ล่ะ
ครับ
หมาจังได๋แล่นมาเหี่ยวใส่โลดว่าซั่น
อืม
โอ
แข้งข้างใส่ละแง่งโลดซั่นน่ะคิดคิดคิดนี่
้ ก็จังไรเนาะหมาก็ได้
จั่งหวา
นั่นล่ะก็เลยเฮ็ดเวียกให้เราอะนะ
ผมก็เคยได้ยินนี่ล่ะ
โอ้
เฮ็ดเวียกให้เรา
เฮ็ดแต่งแก้บ่ครับพระอาจารย์
ก็สวดรดน้ำมนต์ให้แล้วก็
เสริมดวงเสริมบารมี
เสริมดวงเปิดทรัพย์เปิดหยังสินะให้เรา
โอ้โหโอ้อาจารย์รับเปิดไอ้เฮ็ดเปิดรับเปิดทรัพย์เปิดหยังนำบ่อาจารย์
โอ้ย ก็อย่าว่าดอก
<laughs>
อย่าเว้าไปหลาย
บ่
ที่ผมเข้ามาหาพระอาจารย์
บ่
ตั้งแต่ งวดที่ผ่านมา
บ่
พระอาจารย์บอกไว้ว่า อย่าเว้าไป
อย่าเว้าไปคนที่เข้ามาหลายสิบ่ได้เซามีแฮง
คน <laughs> บ่มันเป็นเรื่องที่ว่าคือ การที่จะเฮ็ดเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งนี่ใช้พลังบ่ธรรมดา
โอ้
บ่แม่นว่าจะเฮ็ดได้ตลอด
โอ้ครับผม
อันนี้ต้องเข้าใจเดะ
คันบ่แม่นผู้ รู้จักจิตใจอีหยังจังซี่ก็ บ่ได้เฮ็ดให้เนาะอันนี้ก็ว่าเพิ่นมาแต่ไกลเลยเฮ็ดให้เพิ่นซะบ่ว่านี่อาจารย์นี่จังได๋
จ้ามาแต่ไกลมาแต่สกลนะ
เพิ่นโทรหาผมอยู่ว่าเบอร์อาจารย์จังไดอยากเข้าไปเปิดดวงเปิดหยังนำอาจารย์เด้ว่าซั่นผมก็เลยว่าโอ้ยเดี๋ยวตนชาติเราเนาะเรา ว่า ช่วยมาทางแนวบ่เคยถือเลขถือเบอร์หยังเราก็เว้าสู่ฟังเนาะก็เลยบอกว่า เอาก็ลองไปรดน้ำมนต์อีหยัง เบิ่งเปียงถ้าเทียมันดีขึ้นชีวิตดีขึ้นซั่นดอกจักสิไปอาจารย์ใดว่าซั่นบ่อึดวัดแต่ว่าจักสิไปอาจารย์ใด
ครับเพิ่นบ่รู้จัก
บ่รู้จัก
ครับ
ก็เลยผมรู้จักอยู่หม้องนึงเด้อว่าซั่นดอก
ครับ
ลอง ไปหาเพิ่นเบิ่งว่าซั่นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ นั่นอยู่ตัวว่าซั่น เอ้าเว้าไปว่ามาก็เลยสิยาวเนาะลืมเอามาถามเรื่องเลขอาจารย์นี่กำลังสิเว้าไปเรื่องใหม่
นั่น
เนาะ
<laughs>
เรื่องเลขเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะตามอายุจังซี่ล่ะ
ครับ
3,090 ปี ว่าจังซี่ล่ะ
เพิ่นว่า 3,090 ปี
ครับ
เพิ่นว่าเอาไว้นำในเด้ออีก2ตัวว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่ล่ะย่างมา เพิ่นละบอกอีกทีหนึ่งบอกว่า2ตัวเอาไว้นำในเด้อ38ว่าซั่น
38เอ้าเขียนแต่แม่ทีมงานเฮาก็ได้คันว่างซั่น
ว่าจังซี่ล่ะ
สองตัวนี่ได้38
แม่น2ตัวนำในเด้อ38
เอาง่ายๆว่า3090นี่แล้วก็ยังไม่มี38อีก
ครับ
แม่น
แต่ว่า3090นี่เพิ่นอาจจะตั้งใจจะบอกอายุเพิ่นอีหลีก็ได้ นะครับแต่ว่าก็เป็นตัวเลขอยู่เดะ
เปลี่ยนตัวเนาะ
ครับ
3กับ0กับ9กับ0นี่มันก็สิบ่เปลี่ยนตัวเลขเขาสิเอิ้นอีหยังบุนี่
<laughs> เป็นตัวเลขอยู่คือกันเนาะแต่ว่าอันที่เพิ่นบอกจริงๆว่าเอาไว้นำแหน่เด้อหั่น38
อาจารย์คิดว่าตัวใดสิเป็นตัวเลขบัดเพิ่นบอกอายุเฮ้สิเป็น
คิดว่าที่บอก
เพิ่นเลขฝากเพิ่น
ก็เพิ่นก็บอกว่าก็เป็นเลขเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่มาโดนแล้วจังซี้นะ เพียงแต่
เพิ่นเฮ้ที่เพิ่นให้เป็นบางๆให้เป็นปัญหาไปซั่นบ่
บ่แล้วก็เป็นตัวเลขล่ะคันแม่นเราซื้อเราก็ซื้อ090โลดล่ะ
090เลยบ่อาจารย์ห้ามเลย
เลข เอาเลยหามโลด
บ่
โอ้ตัดสามถิ่ม
ตัด3ทีมบ่อาจารย์
ตัด 3ก็ได้หรือว่าผู้ใดมักก็เอาใส่ซะ30ก็บ่เป็นหยัง
309องค์สิบ่อาจารย์
แม่น
แน่
อ๋อ
หรือว่าที่3039ก็ได้
โอ
ครับ
้
มันก็ได้เบิด จังซี่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
อ๋อ
ในเลข4ตัวที่เพิ่นให้มานี่ให้ตัดเป็น3ตัวได้ตามสบาย
บัดหาผู้
แม่น
ผู้ใดสิมักเอาไหนไปซับใส่
แต่ว่าส่วนที่มักก็คือว่าก็คือนั่นล่ะ090ล่ะ
ครับ
โอ้นี่คือ
มัก
ชอบส่วนตัวพระอาจารย์
ชอบส่วนตัว
ชอบเป็นการส่วนตัวเนาะครับเนาะ 090
แม่น
เป็น 090เนาะ
นี่เนาะ
แม่น
คันแม่นผู้ขานี่ให้หัวล้านลื่นคู่จักบาทได้เด้ออาจารย์
อ๋อครับ
ให้หัวล้านลื่นอาจารย์จักบาทได้เด้อ
จ้าบ่เป็นหยังดอก
ผมสิตัด0ถิ่มอันนึง
ตัดศูนย์ถิ่มอันหนึ่ง เหลือสาม
309แล้วเนาะ
309
309
ครับผม คันแม่นผมหว่า
มันก็ จังซั่นก็ได้
ครับผมเพราะว่าศูนย์มันหลายตัวโพดนะ
ครับ
เนาะ
จักแล้วผู้เพิ่นอยากได้รถบีอัพจังเป็นเบอร์เด้เบอร์4ตัวเด้เพิ่นบอกว่า
ว่า
3090เด้ก็ได้รถบีอัพคันหนึ่งเด้
โอ้โอ้ เอ้า
มันมีเบอร์ขายเด้ครับเลข4ตัว
อืม
เบอร์รถปิกอัพน่ะ
แม่น
โอ้เขาเจ้ามาเฮ็ดเบอร์รถปิกอัพที่บ่อาจารย์
แม่น
อยู่ทางไหนเนาะมานี่
เขาขายแถวชลบุรีเขาก็ขายกันเต็มอยู่เด้
บ่เคยได้ยิน เคยได้ยินแต่เบอร์ทองไหมครับอาจารย์
เบอร์รถก็มีอีหลีค่ะ
เบอร์รถก็มี
มี
เบอร์รถก็มี
อ๋อเบอร์รถก็มีบ่
แต่ว่าเป็น 4
แม่น
มันมีทุกงวด
ตัวเพราะว่ามันราคาแพง
เป็น 4 โต
สี่ตัว
รถมันราคาแพงค่าแพงกว่า
โอ้ยต่อไปสิบ่มีฮอดเบอร์บ้านเบอร์อะพาร์ตเมนต์พุ่นบ่เนาะบาดนี้ฮะ
มีเบิดตัว
เบอร์บ้านมีแล้วค่ะ
เบอร์บ้านก็มีบ่
สมมุติว่า
เบอร์บ้านได้1 ล้านค่ะ
บู๊
เบอร์ทองนะยินบ่
ย ครับ
เบอร์รถใหญ่ก็ 5-6 แสนเนาะ
เบอร์ทองนี่เพิ่นสิขายเบอร์ละ 100แม่นบ่
เบอร์รถใหญ่ได้ 840,000
ครับ
คันว่าเป็นเบอร์ปิกอัพเพิ่นขายเบอร์ละแสน
อืม
สิแพงขึ้นมาอีกเพราะว่าปิกอัพมันแพงกว่าทอง
ครับ
บ่นี่มันขาย250นี่
บ่
เบอร์หนึ่ง
โอ้
ก็บ่แพงนี่เบอร์ละ200แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
200 ค่ะ
บ่
ประมาณนี้
ถ้าบ้านก็220
นั่นล่ะ
แต่ว่าเป็นตัวเลข4ตัวบ่ครับ
ตัวเลข4ตัว
อ
เลขที่โตนืก็ขายได้หลายใบ
มโอ้ยก็เข้ายากเนาะ
หรือเพิ่นสิเอามาแลกรถบีอัพก็บ่รู้จักนี่ล่ะ
โอ้
ก็เป็นเลขใหญ่เฮาคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
โอ้ยผมก็ซื้อเป็นแต่ลอตเตอรี่เท่านั้นแหล้วครับอาจารย์อันนั้นก็บ่เคยซื้อจักเทื่อ
นั่นล่ะก็ซื้อ
โอ้เบอร์ละ 250นึงว่าที่อาจารย์
จ้า
โอ้พอดีผมสิออกเบอร์ปิกอัพอยู่คันหนึ่งว่ามีเคียงจอดไว้อยู่ข้างเฮือน
อืมเอามาเฮ็ดจับเบอร์เลย
จังเอามาจับเบอร์เลย
จับ
ให้เขาเจ้าไปปลูกสะระแหน่
เอาไปซื้อเครื่องใส่เอา
เออ
<laughs>
ซื้อเคียงสิเอา เอาก็สรุปตัวว่าเพื่อนตัวเลขอาจารย์ก็ชัดเจนแล้วตัวกันวางสันเนาะ
ครับ
ตัวสองตัวเป็นหยังก่อนอาจารย์ครับผม
สองตัวก็38
ใช่ไหมคะ
สองตัว38
สรุปทุกตัวที่พูดเลย
ใช่ก่อน
นะคะใช่ไหมคะคน
ผม
บุญพารวย
มันสิหลายเพราะว่าก็เขียนแต่เทิงๆนี่ครับทั้งล่าง
38พอแล้ว
เออเท่านั้นน่ะ
มันจะเป็นเลขหลาย
เอออันนั้นเพื่อนสิไปจับเอาดอก
อ้าวงั้นหนูก็ต้องเขียนใหม่นะคะ
เขียนส่วนอะไร มันก็หลายตัวเลข
เขียนใหม่นะ
โอเคเขียนใหม่ค่ะ
30
อย่างนั้นเขาเขียนลงท้ายมาตัดแปะเอาก็ได้
ก็38
ครับ
แล้วก็แปะ
โอเคเดี๋ยวค่อยตัดแปะ
เป็นยังไงเนาะพากันสำบายดีอยู่บ่
สบายดีอยู่อาจารย์
พออยู่พอกินอยู่แล้วเนาะ
ครับผมเว่าเพิ่นพ่ออยู่กับพ่ออยู่อยู่พ่อกินกะลังมือกะได้กินปนคือหมูนี่แหละ
ก็ฝากถึง FC นะกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำแน่เนาะบุญพารวยกดหลายๆนะก็ได้ค่าน้ำมันรถกันแน่จังซี่นะ
ครับผม
แล้วก็ทีมงานนำจังซี่นะ
ครับ
เบิ่งแต่ละคนก็ส่งแห้งๆลงเลยเนาะลางเทื่อคันบ่กดให้มันก็สิแห้งลงเรื่อยๆเนาะ ต่างกับต่างทางต่างกับพึ่งพาอาศัยกันจังซี่ล่ะเนาะ
จังว่างวดนี้หือสิแห้งเก่าๆบ่จักครับพระอาจารย์ เพราะว่า 30ปานนั้นแหม่อีกแหม่ยังมี 30 มาอีกอยู่นี่
30ไม่อีกแล้ว
ผมก็กำลังนั่งคิดอยู่ <laughs> คันได้ยินมาเพราะอยากให้วันนี้
หูติ่งยิบเลยพอดีว่า30หูติ่งยศเลยคนมีโชค
ขนลุกสู้เลยนะ
ครับ
สะดุ้งอะนะให้ว่าตัวนี้เว่าเลข 30 มาในตอนนี้คือถึงกับสะดุ้งอะถึงขั้นว่าอาจจะออกอาการภาวะได้นะครับ
ตามงวดเนาะตามมา
ผมหาแล้ว
ห้าแล้วบ่
หาแล้ว
03นี่
30 หางวดแล้วครับ
ใช่งวดนี้ล่ะการอาจารย์ได้เว้าคักปานนั้นวันมันสินั่นอยู่แล้ววันที่เขาอยู่แล้วเนาะก็มีเลยก็ธรรมดาเลขกันก็มีเขามีผิดอย่าไปซีเรียสมันต่องวดนี่ก็30มาอีกแล้วนี่ก็เทือนอีกจัก30,000คือเก่า งวดนี้ก็ได้งวดก่อนก็30,000งวดนี้ก็อีกจัก30,000เนี่ยสิเป็นหยัง
คันตามก็ตามตัวบ่เป็นหยังดอกเนาะเฮาได้ตามแล้วเนาะ
ครับผม
ตามเอาซะ
งวดนี้งวดสิมาอันบ่อาจารย์
แม่นงวดนี้ล่ะ
1 ธันวา
แม่นเพราะว่ามันสิสิ้นปีแล้วเด้
ครับผม
ครับผมมันถึงเวลาแล้ว
งวดนี้ออกสามเทื่อผมว่า
อืม
เดือนแม่นออกสามครั้ง
ตัวเลขก็ชัดเจนแล้วเนาะไหมเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ท่านนี้ตัวเพิ่นก็สิได้ไปพักผ่อนตัว
สาธุสาธุเจริญพรเด้อ
ครับผม
ครับผม
สาธุค่ะ